سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد นักเรียนโรงเรียนสาธารณชนทุกท่านและก็ผู้ที่สนใจในการติดตามการเรียนรู้ในวิชามุสตอละฮะดีษวันนี้นะครับขอทักทายพี่น้องทุกท่านด้วยกับคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นักเรียนที่รักทั้งหลายครับสิ่งที่เราได้พูดคุยกันในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็คือในเรื่องของ หะดีษซอฮีฮ์ลิฆอยริฮี เราได้บอกนะครับว่าหะดีษซอฮีฮ์ลิฆอยริฮีหรือหะดีษที่ถูกต้อง โดยได้รับการสนับสนุน จากหะดีษบทอื่นนั้นพื้นฐานของมันก็คือเดิมเป็นหะดีษที่ฮัสซัน แต่ได้รับการสนับสนุนจากหะดีษบทอื่นที่มีความถูกต้องนะครับในรูปแบบแรก ที่มีความถูกต้องหรือว่าเป็นหะดีษที่อยู่ในระดับฮัสซันในระดับเดียวกัน ทำให้มันยกฐานะระดับ จากหะดีษฮัสซันกลายเป็นหะดีษซอฮีฮ์ลิฆอยริฮี วันนี้นะครับเราจะมาดูตัวอย่างนะครับในลักษณะที่สอง ลักษณะที่สองก็คือว่าหะดีษบทนั้นเป็นหะดีษที่ฮัสซันในตัวของมันเอง แต่ได้รับการสนับสนุนจากหะดีษที่ค่อนข้างดออีฟนะครับ หลายๆกระแส ทำให้มันยกระดับจากหะดีษฮัสซัน ลิซาติฮีคือฮัสซันในตัวของมันเองนะครับ ซึ่งถ้าเราเรียนมาในถึงตอนนี้นะครับบางครั้งผมพยายามที่จะใช้ทับศัพท์ในภาษาอาหรับ เพื่อที่จะเกิดความเข้าใจนะครับกับบรรดานักเรียนผู้ที่ได้ติดตามวิชานี้มาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นนะครับ หะดีษฮัสซัน ลิซาติฮีเมื่อได้รับการสนับสนุน จากหะดีษดออีฟ ที่ไม่ใช่หะดีษดออีฟที่ถูกละทิ้งนะครับ มีหะดีษดออีฟหลายๆบทด้วยกันมาสนับสนุน มันก็สามารถที่ยกฐานะของหะดีษฮัสซันลิซาติฮี กลายเป็นหะดีษซอฮีฮ์ลิฆอยริฮีได้ เรามาดูตัวอย่างนะครับ หะดีษบทนี้นั้นได้ถูกบันทึกโดยท่านอิหม่ามอัตติรมิซีนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ พี่น้องเปิดไปในหนังสือนะครับในหน้าที่ห้าสิบ ท่านอิหม่ามอัตติรมิซีได้กล่าวไว้นะครับว่ากอละฮัดดะซนามุฮัมมัดบนินบัชชาริน กอลฮัดดะซนาอับดุลเราะห์มาน กอลฮัดดะซนาซุฟยาน อันอับดุลลอฮ์อิบนุลมุลจิมอิบนุลอากีล อันอับดุลลอฮ์บินมุฮัมมิน บินอากีล อันมุฮัมมัดบินฮานาฟียะห์อันอาลีอันินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล มิฟตาฮุสศอลาติอัตตุฮูรุ วะตะฮรีมุฮาอัตตักบีรุ วะตะฮลีลุฮาอัตตัสลีมุ พี่น้องดูดูตามไปเลยนะครับท่านอิหม่ามติรมิซีได้รายงานหะดีษบทนี้มาจากอาจารย์ของท่านนะครับก็คือท่านมุฮัมมัดบินบัชชาร์ ท่านมุฮัมมัดบินบัชชาร์ ซึ่งเป็นหมายเลขที่สองนะครับ ได้รายงานจากครูของท่านก็คือท่านอับดุลเราะห์มาน ท่านอับดุลเราะห์มานบินมะฮดีนะครับได้รายงานจากบุคคลที่สี่ ก็คือท่านซุฟยาน ท่านซุฟยานนะครับได้รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินมุฮัมมัด นะครับบินมุฮัมมัดบิลอากีน ซึ่งในหนังสือนะครับพิมพ์ตกไปนะครับตัว ตัวดานนะครับตกตัวดานไปจริงแล้วก็คืออับดุลลอฮ์บินมุฮัมมัดบิลอากีน ท่านอับดุลลอฮ์บินมุฮัมมัดบินอากีนนะครับได้รายงานจาก บิดาของท่านก็คือท่านมุฮัมมัดอัลฮานาฟียะห์ ท่านมุฮัมมัดอัลฮานาฟียะห์นะครับได้รายงานจากบิดาของท่านก็คือท่าน อาลีบินอบีตอลิบ ท่านอิหม่ามอาลีบินอบีตอลิบนั้นได้รายงานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นจากตัวเลขนะครับของการรายงานในบทนี้เป็นดัง ตัวเลขข้างในหนังสือนะครับหมายเลขที่หนึ่งก็คือท่านอิหม่ามอัตติรมิซี หมายเลขที่สองก็คือท่านมุฮัมมัดบินบัชชาร์ หมายเลขที่สามก็คือท่านอับดุลเราะห์มานบินมะฮดี หมายเลขที่สี่ก็คือท่านซุฟยานนะครับอัสซารี หมายเลขที่ห้าก็คือท่านอับดุลลอฮ์บินมุฮัมมัดบินอากีนนะครับ หมายเลขที่หกก็คือท่านมุฮัมมัด บินอันฮานาฟียะห์ หมายเลขที่เจ็ดก็คือท่านอิหม่ามอาลีบินอบีตอลิบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับและบุคคลสุดท้ายหมายเลขที่แปดก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะเห็นนะครับว่าหะดีษบทนี้นั้นมีความต่อเนื่องกันของสายรายงาน ครบถ้วนถูกต้องนะครับตามเงื่อนไขของหะดีษ ท่านนบีได้กล่าวนะครับว่ากุญแจนะครับมิฟตาฮุสศอละห์คำว่ามิฟตาแปลว่ากุญแจ กุญแจของการละหมาด ก็คืออัตตุฮูรุ หมายความว่าถ้าบุคคลใดก็ตามแต่นะครับที่ต้องการที่จะละหมาด สิ่งที่เขาจะเปิดประตูของการละหมาดนั้นก็คือในเรื่องของการทำความสะอาดก็คือในเรื่องของการอาบน้ำละหมาดนั่นเอง วะตะฮรีมุฮาอัตตักบีรุ และข้อห้าม ในการเข้าสู่การละหมาดก็คือในเรื่องของการตักบีร การตักบีรตรงนี้ก็คือในเรื่องของการตักบีรอตุนอิหรอม นั่นก็หมายความว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่เราเข้าสู่การละหมาดด้วยกับการตักบีรอตุนอิหรอม เราก็จะอยู่ในสภาพของสิ่งที่เป็นข้อห้ามนะครับห้ามจากการกระทำในสิ่งที่ทำให้เสียการละหมาด วะตะฮลีลุฮาอัตตัสลีมนะครับและสิ่งที่เป็น ข้อผ่อนผันก็คือในเรื่องของการตะฮลิตัสลีมคือการให้สลาม หลังจากที่เราให้สลามแล้วนะครับข้อห้ามต่างๆที่เราเคยอยู่ในสภาพของการละหมาดนั้นก็ได้รับการยกเว้น นะครับ หะดีษบทนี้ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ถูกบันทึกโดยท่านอิหม่ามอัตติรมิซีในหะดีษที่สามสิบเอ็ดในหะดีษที่สามนะครับขอโทษ คำอธิบายนะครับในหะดีษบทนี้ ผู้รายงานของหะดีษบทนี้ทุกท่านนั้นล้วนแต่เชื่อถือได้ ซึ่งเป็นเงื่อนไขนะครับของหะดีษ ฮัสซัน ยกเว้นบุคคลลำดับที่ห้านะครับก็คือท่านมุฮัมมัด คือท่านอับดุลลอฮ์บินมุฮัมมัดบินอากีนนะครับ ซึ่งนักวิชาการหะดีษมีความขัดแย้งกันในความน่าเชื่อถือของท่าน บทสรุปนะครับก็คือบรรดานักวิชาการหะดีษหรือผู้ที่บรรดานักบันทึกหะดีษได้บอกนะครับว่าท่านมีความน่าเชื่อถือปานกลาง เพราะฉะนั้นสถานะของหะดีษบทนี้เนี่ย จากการที่ท่านอับดุลลอฮ์บินมุฮัมมัดบินอากีนได้ถูก ให้ความเชื่อถือในระดับปานกลางนะครับ จึงทำให้สถานะของหะดีษบทนี้ ตกลงมานะครับ จากสถานะของหะดีษที่ซอฮีฮ์ลิซาติฮีมาสู่ระดับของหะดีษที่ฮัสซันหะดีษที่สวยงาม ดังนั้นหะดีษบทนี้ตามสถานภาพเดิมจึงเป็นหะดีษฮัสซันลิซาติฮีก็คือหะดีษที่ฮัสซันในตัวของมันเอง แต่ทว่า หะดีษบทนี้นั้นนะครับได้รับการยืนยันได้รับการสนับสนุนจากหะดีษ อื่นๆที่มีสายรายงานที่ค่อนข้างที่จะบกพร่อง คำว่าสายรายงานที่ค่อนข้างที่จะบกพร่องก็หมายถึงว่า หะดีษบทอื่นนั้นนะครับตัวของผู้รายงานบางท่านเนี่ยนะครับ ถูกวิจารณ์จากบรรดานักบันทึกหะดีษนะครับยกตัวอย่างเช่น สายรายงานหนึ่งที่มาสนับสนุน หะดีษบทนี้ ก็คือจากการบันทึกของท่านอิหม่ามอิบนุมายะห์ รอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับในหนังสืออัสซุนันของท่านหะดีษที่สองร้อยเจ็ดสิบหก โดยท่าน อิบนุมายะห์ได้รายงานมาจากท่านอบูซะอีดอันคุดรีนะครับสายรายงานของหะดีษบทบทสนับสนุนนะครับรายงานถูกบันทึกโดยท่านอิหม่ามอิบนุมายะห์ สืบทอดไปถึงการรายงานของท่านอบูซะอีดอันคุดรี ซึ่งสายรายงานหะดีษของเรานะครับในรายงานของท่านอิหม่ามอัตติรมิซีนั้นถูกรายงานโดยท่านอิหม่ามอาลีบินอบีตอลิบ แต่สายรายงานในการบันทึกของท่านอิหม่ามอิบนุมายะห์ ถูกรายงานนะครับโดยท่านอบูซะอีดอันคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ในสายรายงานของหะดีษบทนี้นะครับมีชื่อของท่านอบูซุฟยานอัสซะอดี ชื่อเต็มๆของท่านอบูซุฟยานก็คือท่านกอรีบบินชิฮาบนะครับซึ่งเป็นผู้รายงานที่ดออีฟ ก็คือในสายรายงานที่ถูกบันทึกโดยท่านอิหม่ามอิบนุมายะห์ มีผู้รายงานคนหนึ่งนะครับชื่อของท่านคือท่านอบูซุฟยานอัสซะดีนะครับสถานภาพของท่านอบูซุฟยานอัสซะดีบรรดานักบันทึกหะดีษ ได้ทำการวิจารณ์ท่านแล้วก็บอกว่าท่านนั้นอยู่ในสถานะที่ดออีฟนะครับเพราะฉะนั้นจากสถานะตรงนี้ทำให้ระดับของหะดีษที่ถูกบันทึกโดยท่านอิหม่ามอิบนุมายะห์ จึงอยู่ในสภาพของหะดีษที่ดออีฟ ต่อมานะครับในข้อขอจากการบันทึกของท่านอิหม่ามอัดดารุนกุตนีด้วยกับ คำกล่าวเดียวกันของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอิหม่ามอัดดารุนกุตนีได้กล่าวเอาไว้ในหนังสือของท่านก็คืออัสซุนันเล่มที่หนึ่งนะครับหน้าที่สามร้อยหกสิบเอ็ด โดยรายงานมาจากท่านอับดุลลอฮ์บินเซดรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นสายรายงานกระแสที่สองนะครับที่มาสนับสนุนการรายงานหะดีษของการบันทึกของท่านอิหม่ามอัตติรมิซี ในสายรายงานของท่านอิบนูของท่านอัดดารุนกุตนีนะครับมีชื่อของท่านมุฮัมมัดบินอุมัรอันวากิดี ซึ่งก็ถูกวิจารณ์จากบรรดานักบันทึกหะดีษเช่นเดียวกันนะครับว่าท่านนั้นเป็นผู้รายงานหะดีษที่อยู่ในสถานภาพที่ดออีฟ ดังนั้นหะดีษที่ถูกบันทึกโดยท่านอิหม่ามอัดดารุนกุตนีนะครับจึงอยู่ในสถานภาพของหะดีษที่ดออีฟด้วยเช่นเดียวกัน กระแสที่สามนะครับหรือสายรายงานที่สามที่มาสนับสนุน หะดีษที่ถูกรายงานโดยท่านอิหม่ามอัตติรมิซี เป็นการบันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับอินมุฮัมบัน ในหนังสืออันมุสนัดของท่านนะครับเล่มที่สาม หน้าที่สามร้อยสี่สิบ ท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับได้รายงานหะดีษบทนี้มาจากท่านยาบิรบินอับดุลลอฮ์นะครับ ด้วยกับ คำพูดเดียวกันของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกนะครับว่ากุญแจของการละหมาดนั้นก็คือการทำความสะอาดการเข้าสู่การละหมาดนะครับก็คือในเรื่องของการตักบีรการออกจากการละหมาดก็คือในเรื่องของการสลามนะครับจากการรายงานบันทึกของอิหม่ามอะห์มัดนะครับในสายรายงานมีชื่อของท่านอบูยะฮยาอัลกอบตอน ซึ่งท่านผู้นี้นะครับบุกบรรดานักบันทึกหะดีษได้ทำการวิจารณ์และบอกว่า ท่านอยู่ในสถานภาพที่ดออีฟ จึงทำให้หะดีษที่ถูกบันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับในข้อคอเนี่ยจึงกลายเป็นหะดีษที่ดออีฟเช่นเดียวกัน ข้องอครับจากการบันทึกของท่านอัดดาริมีนะครับอิหม่ามอัดดาริมีในหนังสืออัสซุนันของท่านในหะดีษหมายเลข หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ท่านอัดดาริมีได้รายงานหะดีษบทนี้มาจากท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับด้วยกับสายรายงานที่ฮัสซัน เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราพิจารณา ในหะดีษของท่านอิหม่ามอัตติรมิซีเราจะเห็นนะครับว่าแม้ว่าตัวเดิมของหะดีษเนี่ยจะเป็นเพียงแค่หะดีษที่ฮัสซัน แต่ได้รับการสนับสนุน นะครับจากการบันทึกของท่านอิบนุมายะห์ ได้รับการสนับสนุนจากการบันทึกของท่านอิหม่ามอัดดารุนกุตนีได้รับการบันทึก ได้รับการสนับสนุนจากการบันทึกของท่านอิหม่ามอะห์มัด ได้รับการสนับสนุนจากการบันทึกของอิหม่ามอัดดาริมีนะครับแม้ว่าสายรายงานเหล่านั้นเนี่ย จะเป็นสายรายงานที่มีความบกพร่องในระดับของการสายรายงานที่ดออีฟ แต่ด้วยกับ การดออีฟที่ไม่มากและมีสายหลายสายรายงานมาสนับสนุนทำให้มันยกฐานะนะครับหะดีษของท่านอิหม่ามอัตติรมิซี จากหะดีษที่ฮัสซันลิซาติฮี ไปสู่หะดีษซอฮีฮ์ลิฆอยริฮี นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือตัวอย่าง และก็รูปแบบนะครับของหะดีษซอฮีฮ์ลิฆอยริฮีซึ่งได้รับการสนับสนุน จากหะดีษบทอื่นหรือกระแสอื่น ถ้าได้รับการสนับสนุนจากหะดีษที่ซอฮีฮ์ หรือได้รับการสนับสนุนจากหะดีษที่ฮัสซัน นะครับก็จะยกฐานะ หะดีษฮัสซันลิซาติฮีกลายเป็นหะดีษซอฮีฮ์ลิฆอยริฮี หรือได้รับการสนับสนุนจากหะดีษที่ดออีฟแต่หลายสายรายงานด้วยกันนะครับมาสนับสนุนทำให้สามารถที่ยกฐานะของหะดีษฮัสซันลิซาติฮีขึ้นเป็นหะดีษ ซอฮีฮ์ลิฆอยริฮีได้นะครับนี่ก็คือตัวอย่างในหะดีษ ซอฮีฮ์ลิฆอยริฮีที่เราได้มาเรียนรู้กัน ต่อมาพี่น้องที่รักทั้งหลายครับเรามาสู่บทที่สี่นะครับของวิชามุสตอละฮะดีษ บทที่สี่ของวิชามุสตอละฮะดีษนั้นเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของหะดีษฮัสซัน คำว่าฮัสซันนะครับแปลว่าสวยงามนะครับคำว่าฮัสซันนั้นตามหลักภาษาแปลว่าดีงามหรือแปลว่าสวยงาม ดังนั้นความหมายของคำว่าหะดีษฮัสซัน จึงหมายถึงว่าหะดีษที่สวยงาม สามารถนำมาอ้างอิงเป็นหลักฐานในเรื่องราวของศาสนาเหมือนกับ หะดีษซอฮีฮ์ได้เช่นเดียวกัน หะดีษฮัสซันนะครับ เราจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะเหมือนกับหะดีษซอฮีฮ์ ถ้าพี่น้องจำได้นะครับเดี๋ยวนักเรียนกลับไปเปิดดู ในหะดีษซอฮีฮ์เนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองลักษณะ ก็คือหนึ่งหะดีษซอฮีฮ์ลิซาติฮี ก็คือในเรื่องของหะดีษที่สายรายงาน ต่อเนื่องไม่มีความบกพร่องและผู้ที่รายงานทุกคนนะครับเป็นบุคคลที่เชื่อถือได้ ก็กลายเป็นหะดีษซอฮีฮ์ลิซาติฮี ประเภทที่สองก็คือหะดีษซอฮีฮ์ลิกอยริฮีก็คือลักษณะเดิมของมันเป็นหะดีษฮัสซันที่เรากำลังเรียนรู้กันนะครับหลังจากนั้นได้รับการสนับสนุนมันยกฐานะขึ้นมากลายเป็นหะดีษ ซอฮีฮ์ลิกอยริฮี หะดีษฮัสซันเช่นเดียวกันนะครับเราจะแบ่งออกเป็นสองประเภทสองลักษณะเหมือนกับหะดีษซอฮีฮ์นะครับลักษณะที่หนึ่ง เรียกว่าหะดีษฮัสซันลิซาติฮี ก็คือหะดีษที่สวยงามในตัวของมันเองด้วยกับเงื่อนไข นะครับที่ครบถ้วน ถูกต้อง ในเงื่อนไขของหะดีษฮัสซันเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกัน ประเภทที่สองก็คือหะดีษฮัสซันลิกอยริฮีคำว่ากอยรุนแปลว่าอื่น หะดีษฮัสซันลิกอยริฮีก็คือหะดีษ ที่ สวยงามเพราะได้รับการสนับสนุนจากหะดีษบทอื่น หรือหะดีษกระแสอื่น นะครับความหมายเขาว่าหะดีษบทอื่นนะครับก็คือหมายถึงว่า หะดีษที่มีผู้รายงานเป็นซอฮาบะห์คนเดียวกัน ส่วนหะดีษกระแสอื่นก็คือหะดีษที่มีผู้รายงานเป็นซอฮาบะห์ท่านอื่นนะครับแต่ด้วยกับ เนื้อหา ตัวบทเดียวกันทำให้สามารถที่จะมาสนับสนุนกันได้ เพราะฉะนั้นนะครับทบทวนนิดหนึ่งหะดีษฮัสซัน คำว่าฮัสซันนั้นแปลว่าดีงามสวยงาม หะดีษฮัสซันจึงหมายถึงหะดีษที่สวยงามสามารถที่จะใช้มาเป็นหลักฐานในการประกอบศาสนกิจหรือในเรื่องราวของหลักการยึดมั่นหลักอะกีดะห์ได้นะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะและสถานภาพของหะดีษฮัสซัน จึงคล้ายๆกับหะดีษซอฮีฮ์ หะดีษฮัสซันแบ่งเป็นสองประเภทประเภทที่หนึ่งนะครับก็คือหะดีษฮัสซันลิซาติฮีคือหะดีษที่ฮัสซันในตัวของของมันเอง ประเภทที่สอง ก็คือหะดีษฮัสซันลิกอยริฮีก็คือหะดีษที่สวยงามเพราะได้รับการสนับสนุนจากหะดีษบทอื่น หรือหะดีษกระแสอื่นทำให้มันยกฐานะขึ้นมากลายเป็นหะดีษฮัสซัน ลิกอยริฮี เรามาดูประเภทที่หนึ่งก่อนนะครับหะดีษฮัสซันลิซาติฮีก็คือหะดีษที่สวยงามในตัวของมันเอง คำนิยามนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับนักเรียนก็คือในเรื่องของจะต้องรู้จักและก็จำในสิ่งที่เป็นคำนิยามต่างๆ ของวิชามุสตอละฮะดีษ เพราะถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจคำนิยามเราก็สามารถที่จะบอกได้นะครับว่าหะดีษวันนี้ ทำไมถึงเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ หะดีษวันนี้ทำไมกลายเป็นหะดีษที่ฮะซันนะครับ หะดีษที่ฮะซันคำนิยามของมันนั่นก็คือว่า หะดีษฮะซันนะครับด้วยกับคำนิยามของท่านอิหม่ามอิบนุฮะยัรอันอัสกอลานี ซึ่งท่านผู้นี้นะครับเป็นนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญ ในศาสตร์ของหะดีษนะครับ จนสามารถที่จะกล่าวได้นะครับว่าเป็นระดับปรมาจารย์ของหะดีษนะครับในยุคหลัง ท่านอิบนุฮะยัรอันอัสกอลานีท่านได้แต่งหนังสือ หลายๆเล่มด้วยกัน และหนังสือที่มีชื่อเสียงที่สุดของท่านนะครับก็คือหนังสือฟัตฮุลบารี ฟัตฮุลบารีนั้นเป็นหนังสือที่ท่านได้ประพันธ์ ตำราอธิบายหะดีษนะครับของท่านอิหม่ามอันบุคอรีรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับ ท่านอิหม่ามอิบนุฮะยัรอันอัสกอลานีได้กล่าวถึงความหมายของหะดีษฮัสซันเลดาทีเอาไว้นะครับว่า ก็คือหะดีษ ที่มีคุณสมบัติทุกอย่างเหมือนกับหะดีษซอฮีฮ์ หะดีษซอฮีฮ์คุณสมบัติก็คือหนึ่ง สายรายงานต่อเนื่อง สอง ผู้รายงานเป็นบุคคลผู้ที่เชื่อถือได้ ไม่มีความบกพร่องใดๆนะครับไม่ไปตรงข้ามและไม่เป็นหะดีษที่มีปัญหาที่ในตัวของมันเอง หะดีษฮัสซันนะครับท่านอิบนุฮะยัรได้กล่าวนะครับว่าคือหะดีษที่มีคุณสมบัติทุกอย่างเหมือนกับหะดีษซอฮีฮ์ เว้นแต่คุณสมบัติด้านความจำด้านความจำของผู้รายงานหะดีษ จะด้อยกว่าความจำของผู้รายงานหะดีษซอฮีฮ์ ก็คือ ต่างกันตรงแค่ความจำนะครับของผู้รายงานหะดีษฮัสซันนั้นนะครับจะมีสถานะที่ด้อยกว่า ผู้รายงานหะดีษที่ซอฮีฮ์แต่จะไม่ถึงขั้นหะดีษดออีฟ นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ แต่แหมวันนี้เวลาของเราหมดหมดเสียก่อนไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราทบทวนนิดนึงหะดีษฮัสซันคืออะไร หะดีษฮัสซันคือหะดีษที่สวยงาม คำนิยามของหะดีษฮัสซันคืออะไร คำนิยามของหะดีษฮัสซัน จากคำกล่าวของท่านอิหม่ามอิบนุฮะยัรก็คือว่าเป็นหะดีษที่มีคุณลักษณ์คุณสมบัติเหมือนกับหะดีษซอฮีฮ์ เว้นแต่ว่า คุณสมบัติของผู้รายงานคนใดคนหนึ่งในสายแรงของหะดีษนะครับในเรื่องของความจำเนี่ย มี สถานภาพที่ด้อยกว่าหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างนะครับของหะดีษฮัสซันลิตาตีเพื่อที่จะให้นักเรียนและก็พี่น้องที่รักทั้งหลายนะครับเกิด ความกระจ่างนะครับในการเรียนรู้ในวิชามุสตอละฮ์หะดีษของเราสำหรับวันนี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده.